หรูหราอย่างมีระดับต้อง Mazda CX-5 ไมล์แท้ 27,000 กิโล รับประกันศูนย์ 5 ปีค่ะ book service ครบ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพามาแนะนำเป็น SUV นะคะ ยี่ห้อ Mazda นะคะ Mazda CX-5 นะคะ 2.0 SP ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2020 ค่ะ MY19 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ Mazda CX-5 นะคะ จะเน้นเรื่องของความหรูหรานะคะ และมาพร้อมด้วยเทคโนโลยี Sky Active นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mazda นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ ราคาออกป้ายแดงมาอยู่ที่ 1,560,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะหายไปถึง 300,000 กว่าบาทค่ะ เราพิเศษอยู่ที่ 1,129,000 บาทค่ะ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำนะคะว่าตัวนี้นะคะมีออปชันและสเปคอะไรบ้างค่ะ สำหรับ Mazda CX-5 ปี 2020 คันนี้นะคะ มี book service มาให้ครบนะคะ รับประกันระยะซ่อมศูนย์นะคะ 5 ปี 100,000 กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะภายนอกดีไซน์ใหม่ค่ะ เน้นหรูนะคะ ด้วยเส้นสายที่ชัดเจน โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ค่ะ รวมไปถึงเส้นสายของไฟหน้าที่เพรียวมากขึ้นนะคะ ซึ่งรับ ช่วงเส้นสายจากกระจังหน้าได้อย่างลงตัว เช่นเดียวกับไฟท้ายนะคะ ที่ถูกปรับเปลี่ยนให้ดูบางและดูเพรียวมากขึ้นค่ะ ซึ่งหากถามถึงเรื่องความสวยงามและความลงตัวนะคะ ต้องเรื่อง Mazda CX-5 คันนี้แหละค่ะ กินขาดเรื่องดีไซน์ที่เน้นเรียบหรูจริงๆค่ะ สำหรับ CX-5 2.0 SP รุ่นท็อปสุดคันนี้นะคะ ทางบริษัทของฝนเพิ่งได้มานะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ รถนะคะ จัดว่าเป็นเกรด A เลยน็อตยังไม่เคยขันสักตัวนะคะ รถยังไม่เคยเก็บสีนะคะ รถมี book service ครบค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติเดิมที่ศูนย์ได้ ไมล์ที่เราได้มาวิ่งเพียง 27,000 กิโลค่ะ ใครที่กำลังมองหา Mazda CX-5 อยู่ เราก็ขอแนะนำเป็นคันนี้เลย เพราะว่าตอนออกป้ายแดงมาอยู่ที่ 1,560,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะหายไปถึง 300,000 กว่าบาทค่ะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เราขายเพียง 1,129,000 บาทค่ะ กรณีที่ลูกค้าไม่ต้องการใช้เงินออกรถสามารถโทรปรึกษาฝนได้นะคะ เบอร์ของฝนและทีมงานจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ถ้าพลาดไปน่าเสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในระยะรับประกันถึงอีก 5 ปีนะคะสำหรับโชว์รูมของฝนนะคะ อยู่ที่รามอินทราซอย 5 ค่ะ ลูกค้า search Google ขึ้นมาว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ เบอร์ของฝนและทีมงานจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เปิดบริการให้คำปรึกษานะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ตลอดทั้งคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ